สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ใจกลางเมืองราชบุรีค่ะ สร้างใหม่ทำเลดีมาก เพราะว่าห่างกับโรงพยาบาลราชบุรีเนี่ยแค่ 1 นาทีเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลมหาชัยพร้อมแพทย์ด้วย ใกล้แหล่งศูนย์รวมราชการนะคะ ใกล้กับห้างสรรพสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโลตัส โรบินสัน ซันนี่ค่ะ แล้วก็ใกล้กับตลาดสด ตลาดสนามหญ้า ตลาดกำลังยง แล้วก็ใกล้กับเซเว่นนะคะ คาเฟ่ แล้วก็ร้านอาหารต่างๆ เยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้เดินทางไปไหนก็สะดวกค่ะ ครบวงจรเลยก็ว่าได้ โดยที่บ้านนะคะจะมีขนาดที่ 5 ห้องนอนค่ะ 4 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 เคาน์เตอร์ครัวนะคะ แล้วก็ 1 ห้องรับแขกใหญ่ๆเลย แถมฟรีปั๊มน้ำแทงน้ำค่ะ ประตูรีโมทไฟฟ้ารีโมท 3 ตัวนะคะ แล้วก็พื้นค่ะสแตมป์คอนกรีตให้พร้อมรอบบ้านเลยค่ะ อีกอย่างก็คือพื้นบ้านนะคะ ถ้าสังเกตตั้งแต่บันไดจนถึงชั้น 2 จะเป็นพื้นไม้ SPC ค่ะปูให้อย่างดีเช่นกัน โดยบ้านตรงนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยก็ถือว่าใหญ่สุดๆไปเลยค่ะ 242 ตารางเมตรเลย แล้วก็สามารถจอดรถได้ที่ 2 คันค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถเข้าออกได้สองเส้นทางเดินทางสะดวกมาก ไม่ว่าจะออกทางซอยแม้นรำลึกนะคะ หรือว่าจะออกทางปั๊มปตท.ท้าวอู่ทองค่ะ ยังไงคะสนใจหรือมองหาบ้านที่อยู่ใจกลางตัวเมือง เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกขอแนะนำหลังนี้ได้เลยค่ะ หลังสุดท้ายแล้วด้วยก็ไม่อยากให้พลาดนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ